ดู การสร้างบารมีของลูกนั่นถึงจะไม่ได้สุดโต่งเหมือนพ่อ แต่ก็ให้สร้างบารมีเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หมั่นทานหมั่นรักษาศีลหมั่นภาวนาและสิ่งหนึ่ง ก็คือต้องมีสัจจะความจริง ถ้าลูกไม่มีสัจจะความจริงลูกก็สร้างบารมีไม่ได้ ทานะบารมีของลูกก็ไม่สมบูรณ์ถ้าขาดสัจจะ การรักษาศีลถ้าไม่มีสัจจะ การรักษาศีลของลูกก็ไม่สมบูรณ์ การใช้ปัญญาหรือการทำจิตภาวนา ลูกจะไม่สมบูรณ์ถ้าลูกขาดสัจจะ ศีลสมาธิปัญญาต้องมีสัจจะเคลือบไปหมด ลูกจึงจะสามารถสร้างมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้ว ถึงสิ่งที่ลูกปรารถนา สิ่งที่ลูกหวังได้ในปัจจุบันไม่สงสัยเอาขอโมทนาลูกสาธุลูก